ครับพามาดูครับการใช้ไฟของที่บ้านนะครับ ใช้ไม่ถึง100 วัตต์ในช่วง peak นะครับ ช่วงนี้เรียก on peak นะครับ ใช้ไฟเยอะกันทุกบ้านทุกครัวเรือน off peak ก็หลัง4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ สำหรับบ้านนี้นะฮะ โดยรวมจากกราฟจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยนะครับ ยังเป็นช่วง off peak อยู่ นะครับ ช่วง off peak อยู่ช่วงเช้าๆแม่บ้านตื่นขึ้นมาก็หุงข้าว อะไรประเภทนี้นะครับ ก็มีการใช้หนักพอสมควรไอ้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนเราต้องบริหารจัดการการใช้พลังงาน ให้คุ้มค่าคุ้มทุนนะครับ จากกราฟจะเห็นได้ว่านะครับ หลังเที่ยงคืนจนถึงตี 5 6 โมงเอาง่ายว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะ4 ทุ่มไปจนถึง7 โมงเช้า8 โมงเช้า ที่บ้านไปทำงานหมดแล้วนะครับ เห็นไหมช่วงต้น มันเป็นในเรื่องของหน้าฝน ถ้าแดดดีก็จะประมาณนี้ เอาขอให้สนุกนะครับในการใช้พลังงานครับ